การรับชมรีวิวรถยนต์วันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆที่เราจะนำเสนอสำหรับคนรักรถยนต์ทุกคน วันนี้เรามาพร้อมกับการรีวิวรถครอบครัวที่หลายคนกำลังรอคอยกับ Toyota Innova Hybrid Mini Van รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความกว้างขวาง ความสะดวกสบาย ประหยัดพลังงาน และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย โดยเฉพาะในยุคที่ผู้บริโภคต้องการรถครอบครัวที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างคล่องตัว Toyota Innova Hybrid รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นมินิแวนที่รองรับผู้โดยสารได้หลากหลาย แต่ปรับโฉมให้ทันสมัยและดูสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ารถออกแบบด้วยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ผสมผสานเส้นสายเฉียบคมทำให้ตัวรถดูโดดเด่นบนท้องถนน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน ส่วนไฟท้ายดีไซน์ยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งเสริมความหรูหรามีระดับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นกว่าเดิมด้วยการจัดวางเบาะนั่งแบบสามแถวที่สามารถปรับพับได้อย่างยืดหยุ่น เบาะโดยสารหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน ช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายทั่วถึง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งการด้วยเสียงที่ทำให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Toyota Innova Hybrid ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Hybrid Generation ใหม่ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ อี ซี วี ที ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพการใช้งาน การขับขี่ของ Innova Hybrid สองพันยี่สิบหก เน้นความมั่นใจด้วยช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ รองรับแรงสั่นสะเทือนและให้การเกาะถนนที่ดีขึ้น แม้ในขณะเข้าโค้งหรือขับบนถนนขรุขระ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารยังคงสัมผัสถึงความนุ่มนวลและมั่นคง ตัวรถยังมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ทุกสถานการณ์ เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดเด่นของ Toyota Innova Hybrid รุ่นใหม่นี้ โดยมาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Alert with Steering Assist และระบบเตือนมุมอับสายตาพร้อมการแจ้งเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ช่วยให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการออกแบบให้รองรับการใช้งานจริงสำหรับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน ช่องเก็บของรอบคันรวมถึงพอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารทุกแถวที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตสมัยใหม่นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือการขับในที่แคบเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น Toyota Innova Hybrid Mini Van ปี สองพันยี่สิบหก จึงถือเป็นรถที่ผสมผสานทั้งความทันสมัย ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ครบครันเหมาะสำหรับครอบครัวที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทุกวัน ทั้งในเมืองที่การจราจรหนาแน่นหรือการเดินทางไกลนอกเมือง ทั้งหมดนี้คือรีวิวเจาะลึกของ Toyota Innova Hybrid Mini Van ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์แบบละเอียดและอัปเดตใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SD Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งถัดไป